ท่านออกมาแล้วนะครับผม ท่าน ผมเนี่ยจะขอท่านเข้าไปในต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมครับท่าน นี่ตอนนี้เนี่ยผมก็ใส่มาแล้วนะที่ท่านบอกผมไว้ สวัสดีครับ สวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมมอสพาเชียวบายขันครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมา หานางตะเคียนนะครับ นะก็จะผมเนี่ยจะมาขอนางตะเคียนเนี่ยเข้าไปยัง แบบเข้าไปใน ต้นไทรนะครับนะต้นตะเคียนนะพี่ไม่รู้ว่าผมจะ แบบเข้าไปได้หรือเปล่านะแต่ว่าพี่เบนเนี่ยก็เคยเข้าไปแล้วนะครับเคยเข้าไป รอบหนึ่งนะพี่ ก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปหรือเปล่านะครับผม นะ ก็ นี่เนี่ยแบบผมมาช่วงเช้าเลยนะเป็นเวลา8 โมงนะพี่ ก็ บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ลมเนี่ยมาตลอดนะบรรยากาศ เย็นมากเลยนะครับผม ก็จะมีเสียงนกร้องด้วยนะพี่ ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวนะ รีบเดินทาง ไปต้นตะเคียนเลยนะพี่ ไปครับ นี่นะพี่ ผมท้องฟ้าเนี่ยแบบ ไม่ค่อยแบบไม่มีก้อนเมฆเลยนะ <coughs> แบบว่าฟ้าสวยงามมากเลยนะพี่ นี่ ไม่มีก้อนเมฆเลยนะครับผม ก็ ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยนะพี่ ก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ อ่ะ จริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมจะมาถ่ายนะพี่แต่ว่าแบบมันเข้าช่วงปีใหม่นะพี่ก็อาจจะได้ยินเสียง พวก เพลงพวกดนตรีนะพี่ผมเนี่ยแบบก็กลัวติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่า มีพวกแบบงานมีรีสอร์ทนะพี่ พวกเขาเปิดเพลงนะ มันอาจจะทำให้ติดเหลืองนะครับติดลิขสิทธิ์นะพี่ๆผมเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่ช่วงเช้าๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะแต่ช่วงบ่ายมาเนี่ย ก็เพลงเนี่ย พวกงานเนี่ยก็เริ่มเปิดเพลงแล้วนะ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงรถเครื่องรถวิบากนะพี่ รถท่อดังนะครับ เพราะที่นี่เนี่ยก็อยู่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านนะครับผม นี่เลย นี่นะพี่ต้นตะเคียนนะครับ เป็นต้นตะเคียนหรือว่าต้นไทรนี่ผมไม่แน่ใจนะ เหมือนจะเป็นต้นไทรหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะ จะมาขอนางตะเคียนเนี่ยเข้าไปยังแบบเข้าไปข้างในต้นไทรนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกกันยังไงนะ เรียกแบบเป็นเมืองหรือว่าอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ นะ ผม <coughs> เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็เข้าไปกราบไหว้ท่านนะครับผม นี่ครับ นี่นะพี่ ไป <coughs> ได้พี่ ก็ <coughs> ผมเนี่ยได้เรียกนางตะเคียนนะ แบบเหมือนแบบว่าสัมผัสจิตกันนะครับ แล้วผมเนี่ยพูดในใจนะพี่ ก็แบบว่าให้นางเนี่ยออกมาหาผมหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเนี่ยเอาธูปเนี่ยมาปักไว้นะครับ นี่นะ แล้วก็ผมเนี่ยลืมบอกไปนะว่า ผมเนี่ยได้ใส่สร้อยข้อมือที่นางเนี่ยบอกผมไว้นะครับนะ นี่เลย พี่โอ้โหสวยมากเลยนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามานะครับผม นี่นะ <coughs> พี่ เหมือนจะมีใครไม่รู้นะ นำพวกผลไม้น้ำส้มมาถวาย <coughs> มาถวายท่านนะครับ นี่นะ ก็มันจะมีบุหรี่พม่าด้วยนะพี่ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นบุหรี่พม่าหรือว่าอะไรนะครับ ก็นี่ พวกน้ำส้มน้ำเปล่ากล้วยนะพี่ โหอันนี้เนี่ยมดกินนะครับ โห นี่นะครับผม ผมเนี่ยก็เพิ่งมาเจอนะ ผมว่าของพวกนี้เนี่ยอาจจะยังไม่นานสักเท่าไหร่นะพี่ ผมไม่รู้ว่า แบบใครนำมาถวายนะครับ อาจจะมีคนแบบถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือเปล่านะครับ ก็แบบว่านำมา แก้บนนะพี่ โห นี่นะครับผม ก็โอเคนะพี่ นี่ ดูลักษณะต้นนะครับ ดูไปดูมาก็แบบน่ากลัวอยู่นะ เพราะแบบมีพวกรูๆมี แบบยังไงอะผมก็พูดไม่ถูกนะครับ นี่ ก็โอเคนะพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาต นั่งรอท่านกันนะเพราะว่าผมเนี่ยจะ เข้าไปยังในเมืองนะพี่ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรอท่านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง ก่อนนะครับผม นี่นะครับพี่ FC โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอตั้งกล้อง รอ ท่านเลยนะครับผม ก็มีเสียงหมาเห่าแล้วพี่ ก็เป็นหมาที่มาทำไร่แถวๆนี้นะครับ นะ เฮ้ย พี่ ท่านออกมาแล้วนะครับผม นี่นะท่านเนี่ย ออกมานะพี่ ผมจะเข้าไป ไหว้ท่านแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับท่านนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเข้าไปใน แบบในเมืองใน ผมก็พูดไม่ถูกนะครับ เขาเรียกยังไงอ่ะ ก็โอเคทั้งนั้นอ่ะ ผมจะขอแบบไปกราบไหว้ ท่านก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอท่านเนี่ยเข้าไปยัง ต้นไทรนะครับผม ต้น ตะเคียนนะพี่ โอเคครับผม ไป
เจ้ามาทำอะไร
ท่าน
เจ้ามาทำอะไร
ผมเนี่ยอยากจะขอท่านเข้าไปในต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมครับ
ได้
อ๋อ ได้ใช่ไหมครับ อืม นี่นะครับท่าน นี่ตอนนี้เนี่ยผมก็ใส่มาแล้วนะ ที่ท่านบอกผมไว้
ดีมาก ดีมาก
ครับ
ไปเลย
โอ้โห อืม ท่าน สบายดีไหมครับ
สบายดี
อืม
เจ้าล่ะ
สบายดีครับ
ดีดี
อืม ผมอยาก ถามว่า ข้างในนี้เนี่ยมีคนแบบเยอะไหมครับ
เดี๋ยวเจ้าต้องลองไปดู
อืม ผมต้องรอไปดูใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ถ้าเจ้าเข้าไปอาจจะมาใหม่นะ
ทำไมอะครับ
จะเป็นครึ่งวันเลยเขาใช้เราในการเดินทางมาในข้างในนั้น
อืม ครับ ท่าน อันนี้ก็คือผมเนี่ยเข้าไปได้ใช่ไหมครับ อืม แล้วสมมติถ้าแบบท่านไม่ออกมาอย่างเงี้ย ผมเนี่ยมีกำไร <coughs> ผมเนี่ยมีกำไรแล้วผมเนี่ยจะเข้าไปได้ไหมครับ ได้เหรอครับ อืม
ต้องมีคนขออนุญาตก่อน
อืม มันมีคนขอแบบมารับก่อนใช่ไหมครับ อืม โอเคท่าน เดี๋ยว ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยไหมครับ ได้ครับผม
เจ้าตามข้ามา
ครับ ข้างในสวยมากเลยครับท่าน
ใช่ข้างในสวย
สวยมากเลยครับ
คนเยอะไหม
ใช่
เป็นไงบ้าง
ผมชอบมากเลยครับท่าน
อยากไปอยู่ด้วยไหม
ถ้ามีโอกาสผมอยากจะเข้าไปแบบเข้าไปนอนสักคืนหนึ่งอย่างเงี้ย
ได้ ไว้โอกาสหน้านะ
ครับผม แล้วข้างในเนี่ยแบบมันสวยมากเลยครับ
เหมือนมีวัง
ใช่ แล้วมีคนเคยเข้าไปยังครับ มีพี่เด็กเข้าไปอยู่ใช่ไหม
จริง
อืม
ข้างในก็จะมีแต่ผู้หญิง
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะมีแต่ผู้หญิง
อืม ผมลืมเลย ผมมาเนี่ยผมยังไม่ได้ทำความรู้จักกับท่านเลย ท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อปะคะ
จำปาเหรอครับ อืม ส่วนผมเนี่ยชื่อมอสนะครับ
อ๋อ
อืม
ถ้ามีเพื่อนอีกนะชื่อว่าน้องชบา
ชาบาใช่ไหมครับ อืม
จำปาแล้วก็จำปี
อืม แต่ผมเข้าไปเนี่ยผมไม่เจอเพื่อนท่านเลยอะเพื่อนท่านไปไหนอะ อืม เพื่อนท่านไม่ว่างใช่ไหม
เอ๊ะ
อืม
แล้วชอบไหม
ชอบครับ
ทีหลังเดี๋ยวข้าพาไปอีกนะ
ครับ พาผมไปพบเพื่อนท่านด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หรือว่าให้เพื่อนท่านเนี่ยเอามาพบผมก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
ไว้โอกาสหน้านะครับท่าน
ค่ะ
อืม โอเค ผมก็มาเสียเวลาท่านเยอะนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัวลากลับบ้านนะครับท่าน ครับผม
ข้าขอไปนะค่ะ
ผมลาก่อนครับ ครับ นี่นะพี่ เดี๋ยวรอ ผมเนี่ยก็จะขอตัวลา กลับบ้านแล้วนะครับผม นะ นี่นะ นะเนี่ย เข้าไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยไม่รู้นะว่าของนั้นเนี่ย ใครเป็นคนนำมา ถวายท่านนะครับผม นะ ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะว่าที่ผมเข้าไปเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับ นะ ก็แบบผมเข้าไปนะครับพี่ๆ เหมือนแบบว่าผมเนี่ยอยู่อีกมิติหนึ่งเลยนะครับผม นะ แบบมันสวยงามมาก เหมือนแบบสมัยก่อนเลยนะพี่ คือสวยงามมากเลยนะครับ ผมก็พูดไม่ถูกนะ แต่มันสวยจริงๆนะครับผม เดี๋ยวขอทางพักก่อนนะ ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเนี่ย ได้เข้าไปนะครับ ท่านผมก็ไม่เข้าใจนะพี่ทำไมท่านเนี่ยถึงแบบ ให้ผมเข้าไปไวขนาดนั้นนะ ก็ ท่านอาจจะแบบ สัมผัสถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ ว่าอาจจะรู้ว่าผมเนี่ยแบบยังไงอะ ผมก็พูดไม่ถูกนะ แต่ แบบท่านเนี่ยแบบ ให้ผมเข้าไปไวแบบ ให้โอกาสผมเข้าไป แบบไวมากเลยนะครับถ้าเป็นคนอื่นๆอย่างเงี้ย ท่านบอกว่าก็อาจจะ ไม่มี สิทธิ์เข้า หรือว่าอาจจะต้องรอเวลานะครับพี่ นะตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยท่านก็บอกผมหลายอย่างนะพี่ ก็แบบ มีแต่ผู้หญิงนะพี่ ที่ผมเข้าไปเนี่ยเจอแต่ผู้หญิงนะครับผู้ชายเนี่ยไม่เจอนะพี่ นะ ก็ท่านเนี่ยบอกว่ามีเพื่อนของท่านเลยนะ ชื่อ ผมจำไม่ได้นะแต่ท่านเนี่ยชื่อ จำปีนะครับ นะ ก็ผมมาหาท่านเนี่ย ยังไม่ได้ทำความรู้จักกับท่านเลยนะพี่ ผมลืมนะพี่แต่ผมได้รู้จักชื่อของท่านแล้วนะครับ นี่ลมเนี่ยมาตลอดเลยนะพี่ บรรยากาศสวยมากไม่มีเมฆเลยนะครับ ก็โอเคนะครับผม ท่านบอกว่า ถ้าผมแบบอยากจะเข้าไปเองอย่างเงี้ย ท่านบอกต้อง แบบ ต้องมีคาถานะครับ นะ ท่านเนี่ยเข้าไปใน ข้างในเนี่ยท่านบอกว่าต้องมีคาถาถึงจะเข้ามาเองได้นะครับ นะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัวลาปิดคลิปเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยต้องขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา เที่ยงแล้วนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ